โปรเจกต์สาม ทีมห้า พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาระสำคัญของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง กำหนดให้มีคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สาม คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม มีอำนาจหน้าที่เสนอแนะ และให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์การขับเคลื่อน และการส่งเสริมจริยธรรมภาครัฐ ให้คำปรึกษาแก่องค์กรกลางการบริหารงานบุคคล ในการจัดทำและปรับปรุงประมวลจริยธรรม กำหนดหลักเกณฑ์การนำจริยธรรมไปใช้ในกระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคล รวมถึงวินิจฉัยตีความ หรือให้ความเห็นในเรื่องที่ขัดแย้งกับมาตรฐานทางจริยธรรม ตลอดจนกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรม สี่ กำหนดให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภท ซึ่งรวมถึงคณะกรรมการอื่นที่ทำหน้าที่องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทนั้น และให้มีกลไกขับเคลื่อนองค์กร กระบวนการและวิธีการในการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ห้า กำหนดให้หน่วยงานของรัฐนำพฤติกรรมในการรักษาจริยธรรมไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล เพื่อให้การขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรมเกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
ข้อสอบความรู้ทั่วไปภาคกของสำนักงานกพวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่หนึ่ง หน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการในเรื่องใดเพื่อเป็นการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กไก่ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ ขอไข่ ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค คอควาย จัดทำประมวลจริยธรรมให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ งองู กำกับดูแลการดำเนินกระบวนการรักษาจริยธรรม เฉลยนะครับ คำตอบคือกอไก่ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ วิธีการคิด ให้เรามาดูที่หมวดที่สาม การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในมาตราที่สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง หมวดสาม การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ มาตราที่สิบเก้า เพื่อประโยชน์ในการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการดังต่อไปนี้ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐในการนี้อาจมอบหมายให้ส่วนงานที่มีหน้าที่และภารกิจในด้านจริยธรรม ธรรมาภิบาล หรือที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล หรือคณะกรรมการและกลุ่มงานจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐที่มีอยู่แล้ว เป็นผู้รับผิดชอบก็ได้ ข้อที่สอง คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม มีหน้าที่กำกับติดตามและประเมินผล การการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่ถูกที่สุดคือข้อใด กไก่ ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอไข่ จัดทำรายงานประจำปีของหน่วยงานของรัฐ คอควาย วินิจฉัยปัญหาที่เกิดจากการใช้บังคับพรบมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งองู กำหนดแนวทางการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เฉลยนะครับ คำตอบคือกอไก่ ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ วิธีการคิดให้เรามาดูที่มาตราที่ สิบสาม วงเล็บที่ สี่ มาตราที่ สิบสาม กมจ.มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์ในด้านมาตรฐานทางจริยธรรม และการส่งเสริมจริยธรรมภาครัฐต่อคณะรัฐมนตรี สอง กำหนดแนวทางหรือมาตรการในการขับเคลื่อนการดำเนินกระบวนการรักษาจริยธรรม รวมทั้งกลไกและการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล องค์กรตามมาตราที่ หก วรรคสอง หรือผู้บังคับบัญชานำไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคลอย่างเป็นรูปธรรม สาม กำหนดแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนา เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม และยึดถือแนวทางปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม รวมถึงเสนอแนะมาตรการในการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ และเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม แก่หน่วยงานของรัฐต่อคณะรัฐมนตรี สี่ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรม โดยอย่างน้อยต้องให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการประเมินความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม และให้มีการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ